ก่อนที่จะไปดูรายการคุยแซ่บshow
อย่าลืมกด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
กลับมาแซ่บกันต่อกับคุยแซ่บShowนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เรามี 2 นักแสดงนะคะ จากซีรีส์ที่เรียกว่าโอ้ยหักมุมไปหักมุมมานะ กับซีรีส์เรื่องเดือนพราง The Hidden Moon นะคะยินดีต้อนรับค่ะน้องโซแบมและน้องปอมค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะแหมเข้มข้นเหลือเกินมาเยือนเราทั้งทีเนี่ยแนะนำตัวแล้วก็บอกถึงชื่อตัวละครหน่อย
เนาะ
เริ่มกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ โซแบมนะคะ ปณิชดาคงสวรรยารับบทเป็นน้ำว้าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับปอมนะครับนายกมลภพแก้วเดียวครับในเรื่องรับบทเป็นไอ้แสงครับ
นี่ไง
นี่ไง คือถ้าไม่มีสองคนนี้นะ บอกเลยว่าพระเอกกับนายเอกเนี่ยเขาไม่ได้เจอกันนะ คือเรียกว่าตัวป่วนให้เขาได้เจอกันนะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหม
จริงไหม
ใช
ถูกค่ะ
่
แล้วเรื่องนี้แหมคุณผู้ชมก็บอกหักมุมไปหักมุมมาเหลือเกิน แอบ spoil ได้ไหมอ่ะ
จะจบรู้สึกจะจบพรุ่งนี้ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมจะจบพรุ่งนี้แต่เราก็ยังเดาตอนจบกันไม่ได้นะถ้าใครที่ติดตามมาเนี่ยคือยังไม่รู้จะจบยังไง spoil หน่อยได้ไหม
เพราะว่าตั้งแต่ EP 1เลยต้องบอกเลยว่าเรื่องเดือนพรางของเราเนี่ยคือแบบเข้มข้นแล้วก็คาดเดาไม่ได้เลยค่ะพี่หนิง
ค่ะ
เพราะว่า เอ้ยมัน
ถือว่าหักมุมตั้งแต่แบบ
ใช
EP แรกเลยก็ว่าได้
่ แบบ EP แรกๆนี้บอกเลยว่าทุกคนเนี่ยรอติดตามกันเยอะมาก เพราะว่าตั้งแต่ EP 1ก็มีอะไรให้แบบรอลุ้นเยอะมากว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ หรือว่าจริงๆสุดท้ายแล้วสองคนนี้อาจจะใครสักคนเป็นคนไม่ดีป่ะ
อุ๊ย
อุ๊ย
เฮ้ย
หรือเปล่าหรือเปล่า
มันก็ไม่เชิงว่าเป็นอย่างนั้นแต่แบบมันมีหลายยุคที่แบบมันจะสลับไปแล้วก็ ในส่วนของยุคผมเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นแบบต้นเหตุก็ว่าได้อะไรอย่างเงี้ยต้องดู
ค่ะ
เพราะตัวของแสงนี่เขาไม่ได้อยู่ใน part ปัจจุบัน
ใช่
ใช่ไหม
เขาอยู่ในอดีต
ใช่ครับ
ใช่ไหมหลังจากละครที่ on air ไปแล้วเราสองคนได้รับกระแสและ feedback ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็โอ้แฟนคลับแบบแฟน inter fan เยอะม
ค่ะ
ใช
าก คือ่เรื่องนี้พอแบบว่าได้ on ช่องวันแล้วเราสามารถแบบดู uncut ใน WeTV ได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
ค่ะ
คือ inter fan จะเยอะแล้วก็แฟนๆที่ติดตามทั้งน้องคินแล้วก็น้องแมทธิวก็คือ
ค่ะ
มีพอสมควรอยู่แล้ว แล้วก็ฐานแฟนคลับของซีรีส์อีกเงี้ยค่ะแล้วก็นิยายอีกเพราะว่าเรื่องนี้ทำมาจากนิยายค่ะ
ค่ะ ใช่ซึ่งตัวนิยายเองต้องบอกว่าแฟนๆนิยายเองก็เหนียวแน่นแล้วก็เยอะมากกับแฟนๆนิยายด้วยเนอะ
ค่ะ จริง
แล้วพอมาเป็นซีรีส์เองโอ้โหติดตามกันมาล้นหลามเลย
แล้วดูภาพตามภาพสวยมากการเล่าเรื่องสนุกมากคุณผู้ชมทักทายแฟนๆหน่อยได้ไหมครับคนติดตามเยอะขนาดนี้ทักทายแฟนคลับและ
ค่ะ สวยมากอ่ะ
inter fan ด้วย
ก็ขอพูดเป็นภาษาเหนือแล้วนะครับก็
ได้เลยเจ้า
สวัสดีครับขอไอ้แสงนะครับก็ขอฝากเรื่องเดือนพราง The Hidden Moon ตัวนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นตอนสุดท้ายแล้วก็ฝากทุกคนติดตามจิมนะครับ
อ่า
อ่ะ
ไหนๆก็ในเรื่องนะคะแบมอยู่ในยุคปัจจุบันเนาะมันเลยต้องเป็นแบบสาวภาคกลางจากกรุงเทพไปทำงานที่จังหวัดเชียงใหม่อะไรเงี้ยค่ะแต่ความจริงแล้วแบมก็เป็นคนเหนือเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้พูดเหนือในเรื่องก็อยากพูดเหนือด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะเจ้าน้องแบมก็ขอให้ทุกคนนะเจ้าเดี๋ยวมาติดตามเนาะเพราะว่าวันพุธเนี่ยจะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะยังใดก็ขอให้ติดตามชมเพราะว่ามันเข้มข้นแล้วก็บ่สามารถคาดเดาได้เลยว่ามันจะเกิดอะไรอย่างขึ้น
เออ
จ้ะ
จริงๆคนก็จิ้นคู่พระเอกนางเอกกันเยอะมากนะจริ่งๆหลังฉากอะ
ใช
เขาจิ้นกันจริงป่ะ
อ๋อ
เขาไม่ได้มาเราเมาส์หน่อย
เราเมาได้นี่เราเมาได้นี่เชื่อว่าแฟนๆเขาก็ต้องรอดูอยู่
แล้ว ก็ระหว่างพักกองก็แน่นอนมีก็ต้องมีอยู่แล้วใช่
หมายถึงไงมีจิ้นกัน
ยังไงเหรอ
หลัง
ก็แบบ
ดูแลกันเหรอ
ฉากเหรอ
ดูแลกันแบบเอาข้าวเสิร์ฟน้ำให้กันอะไรอย่างเงี้ยช่วยกันนิดนึงกรุบกริบ
ว้ายว้าย
เฮ้ย
เห็นไหม
มากกว่านักแสดงและเพื่อนสนิทหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่รู้เราก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะแต่ที่แน่ๆพรุ่งนี้เป็นตอนสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะเราจะ
ใช่
on air กันเวลาประมาณ 22:15 น.ทางช่องวัน31ของพวกเราเนี่ยแหละแล้วเราดู
ค่ะ
uncut ได้ที่
VTV ค่ะ
VTV
VTV ใช่ไหมคะ
แล้วก็อยากบอกทุกคนว่าในเรื่องของเดือนพรางนะครับทั้งเรื่องจะถ่ายที่เชียงใหม่ทั้งเรื่องเลย
ค่ะจะมีภาพบรรยากาศเทศกาลงานยี่เป็งอยู่ในซีรีส์ด้วยเห็นบอกว่าตอนนี้มีกิจกรรมให้
ค่ะ
ใช่
ร่วมสนุกกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าแบบใครได้ดูตั้งแต่
ค่ะ
EP แรกเนาะก็จะเห็นเทศกาลงานยี่เป็งนะครับเนี่ยแบบสวยๆเลยแล้วก็เขาจะจัดนี่นะครับเร็วๆนี้ก็ตั้งแต่วันที่
ค่ะ
14 ถึง 17 พฤศจิกายนนี้ครับจัดโดยเทศบาลนครเชียงใหม่ครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าไปเที่ยวกันได้เยอะๆเนอะถ้าใครที่จะไปเชียงใหม่เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นประเพณีหนึ่งที่โด่งดังของเชียงใหม่เลยก็ว่าได้
ใช
โด่ง่ดังมากค่ะ
ค่ะ
เนี่ยภาพสวยจริงๆดูสิคุณผู้ชม
โหนี่คือภาพที่เราจะเห็นในซีรีส์จริงๆด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ
คือตอนที่ไปถ่ายอะค่ะเป็นสถานการณ์จริงเลยเป็นบรรยากาศจริงเลยค่ะ
โอ้แล้วเวลาเราไปถ่ายซีรีส์อย่างเงี้ยแล้วอยู่ในสถานการณ์จริงที่เขามีงานเนี้ยมันไม่วุ่นวายหรอ
โอ้ก็กว่าจะผ่านไปได้ก็คือแต่ละคนใช้เวลานานเหมือนกันค่ะแต่ละซีน
ใช่ไหมเพราะว่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เวลาขนาดเราเซตฉากอะยังยากเลยแล้วเราไปถ่ายแบบเป็นเรียวๆอีก
ใช่
ใช่ค่ะ
ด้วย
เนาะ
แต่ว่าสวยจริงๆค่ะพอไปถึง
แต่
ค่ะ
สถานการณ์นั้น
ภาพออกมาสวยจริงๆแล้วก็แบบทำงานกันมืออาชีพมากๆเอาล่ะฝากซีรีส์อีกครั้งนึงให้ติดตามเพราะพรุ่งนี้ตอนสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ก็ฝากซีรีส์เดือนพรางด้วยนะครับพรุ่งนี้เป็นตอนสุดท้ายแล้ว <laughs> ใช่
แม่
รับรองแบบ ตอนสุดท้ายรับรองว่าจะหักมุมหรือเปล่ายังไงก็ต้องรอติดตามชมพรุ่งนี้ดูนะครับ
พระเอกนางเอกเขาจะจบลงแบบ happy ending หรือเขาจะแยกคู่แล้วเขาจะไปได้ใคร
อ่า
พรุ่งนี้เราต้องติดตามชมกันนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาอัปเดตกันนะคะขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
รับ
ะ
พอรายการคุยแซ่บshow เสร็จแล้ว
ห้ามลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งด้วยนะเจ้า